ความรักจากในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ มีพ่อ มีแม่ มีลูก และมีความสุข แต่ สำหรับผม ตั้งแต่จำความได้ ก็มีแม่นี่แหละที่คอยดูแลเอาใจใส่ผมมาตลอด ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเรียนหรือกิจกรรมที่ผมชอบ แม่ก็สนับสนุนผมทุกอย่าง แล้วก็ยังมีพี่สาวอีกคนที่เป็นเหมือนเพื่อน เพียงเท่านี้ชีวิตของผมก็สมบูรณ์แบบ
เฮ้ย ต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้
ครอบครัวที่ดีนะ เราสร้างได้จากคนในครอบครัวนี่แหละ
แม่ดูอ๋อดิ
ผมมีพ่อมีแม่เป็นคนคนเดียวกัน ก็มีความสุขแล้ว
หมูจะหน่อยเป็นหน้าหน่อย เฮ้ยกินข้าวมาริโอดีกว่า กินข้าวมาริโอ โอ้ยหนุ่มยางซิ่งเลย
โอ้
โอ้ยแม่งน่ากินว่ะ อ๋อกินข้าว มาดูที่มีอะไรเนี่ยแล้ว เอ้ยนอนไปไหนวะเนี่ย
บ้านหลังนี้ ถึงจะมีกันอยู่แค่3คน แต่ผมว่าความสุขและความอบอุ่นน่ะ มันมีค่ามากนะ สำหรับคนคนหนึ่ง
เมื่อเธอกอดฉัน แค่เพียงเธอกอดฉัน
ขับรถดีๆลูก
สิ่งดีๆที่เริ่มจากสถาบันเล็กๆสถาบันแรกนี้เป็นหัวใจหลักในการสร้างคนให้เป็นคนดีและสามารถดำเนินชีวิตอยู่บนสังคมได้อย่างปลอดภัย